วันนี้เราอาจใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ใครจะรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร โรคภัยต่างๆพร้อมมาเยือนเราเสมอโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ทุกนาทีมีคนเสียชีวิตลงเพราะโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคหัวใจ และโรคร้ายต่างๆนั้น เป็นเพราะร่างกายของเราเสื่อมสภาพลงทุกวินาที เพียงช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งมากกว่า 200,000 คน อีก 60,000 คนเสียชีวิตเพราะโรคความดันโลหิต และกว่า 80,000 คนต้องเสียชีวิตลงเพราะโรคหัวใจ การบริโภคอาหารให้ครบ 5 หมู่และการออกกำลังกาย เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน แต่จะแน่ใจได้อย่างไรว่า คุณได้บริโภคสารอาหารและออกกำลังกายเพียงพอที่จะห่างไกลจากโรคร้ายเหล่านั้น ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ ได้ทำการวิจัยและทดลองเพื่อหาสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์ ผลจากการวิจัยและทดลองพบว่า สารอาหารที่มีอยู่ในน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งในการป้องกัน บำบัด และรักษา สร้างสมดุลให้กับร่างกาย แกมมาออริซานอลเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ทำให้ร่างกายที่กำลังเสื่อมสภาพแข็งแรงขึ้น ฟอสโฟไลปิดมีส่วนสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเซลล์ประสาทสมอง เซรามายด์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ปราศจากริ้วรอย และช่วยยับยั้งการสังเคราะห์เมลานิน อันเป็นสาเหตุของฝ้า กระ และจุดด่างดำบนใบหน้า วิตามิน B คอมเพล็กซ์และเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาท และลดภาวะท้องผูก ลดภาวะเสี่ยงต่อโรคริดสีดวงทวารและมะเร็งลำไส้ใหญ่ เมลาโทนิน ช่วยลดความเครียด ทำให้นอนหลับสบาย ไฟโตสเตอรอล แร่ธาตุต่างๆ โปรตีน สารโทคอล และวิตามินอีธรรมชาติ ช่วยยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระ ทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ และนี่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง สารอาหารทั้งหมดนั้นมีอยู่ในออริซานอล น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ผลิตโดยกรรมวิธีสกัดเย็นตามมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ใช้ความร้อนและสารเคมี ไม่มีตะกอนตกค้าง น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวออริซานอล ปราศจากสารเฮกเซนหรือตัวทำละลายในการสกัดแบบทั่วไป ซึ่งมีกลิ่นคล้ายน้ำมันก๊าซและเป็นบ่อเกิดของโรคมะเร็ง ออริซานอล น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวใสบริสุทธิ์ คงคุณค่าสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ด้วยออริซานอล น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวมาตรฐานระดับโลก ในราคาที่ประหยัดกว่า เพราะผลิตจากโรงงานมาตรฐานส่งออกประเทศสหรัฐอเมริกาของ pg&P เพื่อสนับสนุนให้คนไทยได้รับสารอาหารที่ดี ห่างไกลโรคร้ายด้วยออริซานอล ทางเลือกที่ดีกว่า